ห่างหายฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไป 2 สัปดาห์ ออปตาอินเด็กเปิดข้อมูลใหม่ผ่านเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากอังกฤษ ถึงกองหน้าที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยมีนักเตะอังกฤษ 1 คน และบราซิล 2 คน แต่กลับไม่มีเออร์ลิงฮาแลนด์ผู้นำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยการคำนวณดังกล่าวนั้นได้ประเมินจากการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นค่า XG ซึ่งหมายถึงความน่าจะเป็นที่ควรจะได้ประตู โดยไม่นำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ อาทิ ลูกจุดโทษ ความผิดพลาดของผู้รักษาประตู แต่จะคำนวณจากประตูและแอสซิสต์ แอสซิสต์ที่คาดหวัง การสร้างโอกาสที่ยอดเยี่ยม การหลอกสำเร็จ การครอบครองบอลฝั่งตรงข้าม การยิง ความแม่นยำของการยิง เปอร์เซ็นต์ของการยิงที่จบด้วยประตู และการสัมผัสในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งสถิติกองหน้าที่ดีที่สุดในอันดับที่ 5 และอันดับที่ 4 นั้น เป็นของตัวรุกบราซิเลียนทั้งคู่ อันได้แก่ ริชาร์ลิสัน สตาร์วัย 26 ปีของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่ลงเล่นไป 23 นัด ทำไปได้ 10 ประตูและ 3 แอสซิสต์ ได้คะแนนไปทั้งหมด 69% และโรดริโก มูนิช กองหน้าวัย 22 ปีของเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ที่ลงเล่นไป 17 นัด ทำไปได้ 7 ประตูและ 1 แอสซิสต์ ได้คะแนนไป 71% อันดับที่ 3 ลาสมุส ฮอยลุน กองหน้าวัย 21 ปีชาวเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในพรีเมียร์ลีก 6 นัดติดต่อกัน โดยปัจจุบันเจ้าตัวลงเล่นไป 20 เกม ทำไป 7 ประตูและ 2 แอสซิสต์ มีคะแนนรวมอยู่ที่ 75% อันดับที่ 2 โอลลี่ วัตกิน กองหน้าวัย 28 ปีของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า โดยยิงประตูในลีกสูงสุดไป 16 ลูกและ 10 แอสซิสต์จากทั้งหมด 29 เกม นั่นทำให้เจ้าตัวมีคะแนนอยู่ที่ 76% และอันดับที่ 1 ได้แก่ ดาร์วิน นูนเยส กองหน้าของหงส์แดง ทีมชาติอุรุกวัย วัย 24 ปี โดยมีคะแนนรวมอยู่ที่ 78% จากการพิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวยิงไป 10 ประตู และ 7 แอสซิสต์จากการลงเล่นไป 26 เกมในพรีเมียร์ลีก โดยเป็นสถิติที่ดีกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างมาก จากการที่เขาทำไปเพียงแค่ 9 ประตูและ 3 แอสซิสต์เท่านั้น